ทักษะการเล่นลูกสองมือบน หรือ การเซต เป็นการตั้งลูกหรือการส่งลูก เพื่อนำลูกวอลเลย์บอลไปสู่การรุกของฝ่ายตนเอง ซึ่งเกมการรุกจะได้ผลดีแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับความแน่นอนของการเซต การเซตคือการส่งลูกด้วยมือด้านบนด้วยการใช้นิ้วดีดลูกบอลไปยังจุดหมาย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ยืนในท่าเตรียมความพร้อม ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นระดับหน้าผาก กางข้อศอกออกระดับหัวไหล่ นิ้วทั้งสองข้างกางออกเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 2 ย่อเข่าลงเล็กน้อยเพื่อรับแรงกระแทกจากลูกบอล ถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการส่งบอล ขั้นตอนที่ 3 ยืดตัวขึ้นเพื่อส่งบอลไปด้านหน้า ใช้แรงจากหัวไหล่จนถึงปลายนิ้ว ลักษณะของการยืนเท้านำเท้าตาม จะช่วยให้ผู้เล่นได้สามารถเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วว่องไวและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น การเซตเป็นเทคนิคในการสร้างเกมรุก ซึ่งทีมหนึ่งๆจะมีมือเซตทั้งสิ้น 1 หรือ 2 คน จึงเป็นคนสำคัญในการสร้างเกมรุกของทีม หรือเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของทีมอีกด้วย